สวัสดีค่ะน้องเอม
สวัสดีค่ะแม่ DiDi DiDo
น้องเอมก็คือเขาจะเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นพนักงานใหม่
เป็นพนักงาน
งานเก่า
ใช่เป็นพนักงานเก่าแล้วออกไปทำ theater อื่นแล้ว theater อื่นปิด
เออ เออ
ก็เลยกลับมาบ้านค่ะแม่
ก็เลยกลับมาบ้านแต่มึงโช่คดีมากเลยนะที่มึงกลับมาถูกช่วงพอดี
ใช ใช่
เพราะว่าก่อนหน้านี้คือไม่รับใครเลย
ไม่รับเลยใช่
เออ
ก็ด้วยความที่พอมาแล้วว่าหนูก็จะต้อง ลงเพลงให้ได้เยอะกว่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปได้ทุกตัวเลย
เออ แต่ว่าด้วยความที่เราเคยลงเราเคยอยู่มาแล้ว
เราเคยลงมาแล้วใช่ใช่ก็แค่เก่าๆ
มันก็ง่ายขึ้นใช่ไหม เออ
ได้อยู่
นอกจากที่น้องเอมจะโชว์อย่างเดียวแล้วเนาะก็คือตอนช่วงที่อยู่ที่ theater นั้น
อ่าฮะ
ที่ก่อนที่จะมาที่นี่
อ่าฮะ
ก็คือมีทำแบบว่า
เราทำธุรกิจเล็กๆใช่
ทำธุรกิจเล็กๆทำเอง
ทำเองค่ะแม่
เป็นกรีกโยเกิร์ต
เป็นกรีกโยเกิร์ต
โอเคอันนี้อย่างนี้เนาะตัวอย่างก็จะเป็นแบบนี้ประมาณนี้เดี๋ยวแกะให้ดูกันเพราะมันมองไม่เห็น
ใช่ค่ะ ใช่
ใช่ไหมคะ
อันนี้จะเป็นกรีกโยเกิร์ตแบบทาร์ตทาร์ตกรีกโยเกิร์ต
อ่ะ เดี๋ยวก่อนจะมีกี่ชิ้นจะมีอะไรยัง่ไงว่าไปนะคะอันนี้ยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะคะ
ใช ใช่ค่ะ
นี่
ใช่อันเนี้ยจะเป็นรูปแบบ original เลยจะเป็นแบบว่ากรีกโยเกิร์ตตรงกลางค่ะแม่แล้วก็สามารถเลือกท็อปปิ้งได้เป็นผลไม้ได้หรือว่าใครอยากกินแบบแนวหวานอะไรเงี้ยเราก็จะมีแบบว่าโอริโอบิทคอปแล้วก็มีเป็นพวกแบบว่ากราโนล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่มีให้
อ่า เออ อันนี้ข้างบนคือน้ำผึ้ง
เป็นน้ำผึ้งค่ะแม่ ถ้าเกิดว่าใครคิดว่ามันเลี่ยนหรือว่าถ้าคนที่ healthy healthy เลยเนี่ยแม่เขาจะไม่ใส่น้ำผึ้ง
เออ อ๋อเขาจะไม่ใส่น้ำผึ้ง
แต่ถ้าเกิดว่าคนที่แบบว่าอยากลองแบบอะไรใหม่ๆ
original
original ก็ใส่น้ำผึ้งเพิ่มความหวาน
อันนี้อะไรนะ
ใช่ อันนี้กรีกโยเกิร์ตแบบ original ค่ะแม่
อะไรแล้วแบบนี้ล่ะคะ อันนี้
แบบนี้ก็คนที่แบบว่าชอบทานแบบว่ากรุบกริบเป็นทาร์ตเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่อันนี้จะเป็น feel ขนม
เอออ๋อเป็น feel ขนม
คืออันเนี้ย ใช่เป็น feel ขนมที่มีทาร์ตเหมือนคล้ายๆเป็นทาร์ตไข่ใช่แต่คือเราไม่ใส่ไข่เราเป็นทาร์ตอย่างเดียวแล้วก็เอามาใส่กรีกโยเกิร์ต
เออเออ อ๋อ ทาร์ตไข่ อืม เออ คำว่ากรีกโยเกิร์ตหมายความว่าอีส่วนผสมตรงข้างในที่ไส้นี่คือโยเกิร์ต
ใช่ ใช่สี
ทำมาจากโยเกิร์ต
ขาวๆค่ะแม่ทำมาจากโยเกิร์ต
เออ หล่อนทำเอง
ทำเองค่ะทำเองบ่มเองทุกอย่างใช้
หล่อน อ๋อ
เวลาในการทำ
อ๋อมันจะต้องใช้เวลาในการออนสมมุติว่าออเดอร์วันนี้อีกสักประมาณ2 วัน
ใช่ค่ะประมาณ
ถึงจะได้รับประทาน
ใช่ค่ะ
เออ
เพราะว่าหนูทำออเดอร์ออเดอร์แต่ละออเดอร์ก็คือเราจะต้องรับมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าเรามีขายทุกๆวันไหมเรามีขายเพราะว่าเราทำใหม่ตลอดเวลาค่ะแม่ใช่เพราะว่าเหมือนอย่างตอนเนี้ยเราโชว์เสร็จ
อืม อ๋อก็เออ pre-order
ใช่ค่ะเราแล้วก็ขายใน Delivery ด้วย
เออบ้านเขียว
อันเนี้ย บ้านเขียว
บ้านเขียวด้วยเออ
บ้านเขียวด้วย แล้วก็อันเนี้ยค่ะแม่จะบอกว่าคุณประโยชน์อ่ะมันเยอะมากก็คือ
เออ เออประโยชน์ประโยชน์
เราจะเอาน้ำตาลออก เอาพวกน้ำตาลเอาพวกที่แบบว่าไขมันอะไรเงี้ยออกเป็นกรีกโยเกิร์ตเปล่าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่เพื่อที่จะเอาแบบ
อืม อืม มันก็มีกรรมวิธีในการทำซึ่งหล่อนทำด้วยตัวเอง
ใช่มีการ ทำด้วยตัวเองค่ะ
อ๋อ
ใช่มันต้องเริ่มจาก ทุกอย่างจะต้องฆ่าเชื้อหมดเลย
อ๋อเหรอ
ใช่จะต้องราดน้ำร้อนทุกอย่างต้องมีผ้าขาวทุกอย่างคือเราจะต้องราดน้ำร้อนเพราะว่าเราใช้หลักการวิทยาศาสตร์
อ๋อ อืม
เพิ่มเข้ามาเพราะเราต้องเอามาบ่มมาทำเป็นจุลินทรีย์อะไรอย่างนี้ค่ะแม่
เออ ไม่หล่อนได้เวลาที่หล่อนทำหล่อนได้ถ่ายวิดีโอไว้ไหมเวลาทำควรจะตั้งกล้องนะทีหลัง
ได้ค่ะแม่
ตั้งกล้องเขาจะได้เห็นว่าโอเคกรรมวิธีของหล่อนในการทำเป็นอย่างนั้นอย่างนี้หล่อนถ่ายเป็นช็อตเป็นช็อตเอาไว้
ใช่ค่ะ ใช่ ได้ค่ะได้
เออเผื่อฉันจะเอามาประกอบกันไอ้นี่
ได้
ประกอบกับคลิปวันหลังเดี๋ยวจะเอามา
ได้ โอเคได้ค่ะ
วิธีทำว่ามีอะไรบ้างอะไรเงี้ยเออแล้วทีนี้ถามว่าหนึ่งกล่องเนี่ยกี่ใบกี่ใบแดง
ไม่มีอะไรบ้างได้ค่ะ อันนี้ไม่ถึงหนึ่งใบแดงค่ะแม่
ละ ราคาต่างกันเหรอ
ราคาต่างกัน
อ่ะอย่างอันนี้ทาร์ตไข่ทาร์ตโยเกิร์ต
อย่าง ทาร์ตโยเกิร์ตก็จะเป็นสามใบสามใบเขียวแล้วก็
เออ หนึ่งใบแดง
เหรียญ ไม่สามใบเขียวแล้วก็เหรียญ10
เหรอเอาแค่นั้นเองเหรอ
หนึ่งเหรียญใช่ แค่นั้น
เออแล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้ก็จะเป็นแล้วแต่แม้ว่าถ้าเกิดว่าผลไม้สามอย่างก็ไม่ถึงใบแดงก็จะเป็นอยู่ที่
อ๋อ
สามใบสามใบเขียวใช่
เออเอออ๋อจำไม่เกี่ยว
ประมาณแล้วก็เศษเล็กๆ
อ๋อแล้วก็เศษเล็กๆอ๋อ
ใช่ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผลไม้สี่อย่างอันเนี้ยจะหนึ่งใบแดงแล้วก็จะเป็นเศษเล็กๆใช่
อืม อืมเออราคาก็จับต้องได้นะ
ไม่แล้วแต่เลยอย่าง ราคาจับต้องได้เพราะว่า
เออ
หนึ่งด้วยผลไม้ด้วยเพราะเราอ่ะคัดผลไม้จากนอกด้วยค่ะแม่ใช
อ๋อผลไม้จากน่อกเออเออ
เพราะว่าอย่างของเราอะไร
อ๋อเราไปซื้อจากห้างแต่ว่ามันผลไม้ที่แบบว่าจากนอกมาเลยอ๋อ
ใช่ ใช่ใช่อย่างสตรอเบอรี่ก็ USA อะไรเงี้ยแม่
เออเออเอออ๋อ
องุ่นไซมัสคัสอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ก็
แล้วทีนี้เดี๋ยวก่อนเผื่อใครที่อยากรับประทานกรีกโยเกิร์ตเพื่อสุขภาพนะคะติดต่อทางช่อง TikTok ของน้องเอ็มเอ็มน้องเอ็มได้นะคะไหนดูซิ
ใช่ค่ะเอใช่ค่ะ เอมิกาค่ะช่องนี้ค่ะ
ช่องเออ
AEM แล้วก็160442ค่ะนี่ค่ะ
เออ
ติดต่อมาได้เลยนะคะ
ติด DM มาได้เลยนะคะก็จะมี
อันนี้หนึ่งใบแดงมีทอนนะคะอันนี้หนึ่งใบแดงมีทอนเหมือนกันค่ะ
อ่า เออโอเคนะคะน้องเอมิกาโกลเด้นโดมค่ะ